สรุปผลมวยโลก รายการโชว์ไทม์ boxing แชมเปี้ยนชิพคู่เอกล้มแชมป์โลกรุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี เอ Super World ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ The Ring ระหว่างเจอร์เมลชาโล กับไบรอัน กัสตาโญ เป็นทางชาโล ชนะ tko ไปได้ในยกที่ สิบ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก รุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี เอ Super World ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ และ The Ring เอาไว้ได้ พร้อมกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของ ดับเบิลยู บี โอ ได้สำเร็จ โดยมีรายละเอียดการชกคร่าวๆดังนี้ เริ่มยกแรก คาตาโย เดินเข้าหาตามสไตล์ ส่วนชาโลดูเสียทรงไปบ้าง ตอนกลางๆยก แต่พอปลายยกเท่านั้น ก็มีถอยโต้ได้สวยๆหลายครั้ง เข้ายกที่สอง นักชกอาร์เจนตินายังคงเดินเข้าหา แต่ทางชาโลก็หลอกต่อยได้จังๆหลายหน ปลายยกคาตาโยต่อยได้สวยๆหลายครั้ง ขึ้นยกที่สามคาตาโยเดินไล่ต่อยได้จังหวะเป้าจังๆหลายหน แต่ทางชาโลโดนมีแกว่งให้เห็น แต่ก็พยายามเก็บอาการและโต้ตอบได้ดี ยกที่สี่คาตาโยสวมหมวกกันน็อกเดินไล่ ยกนี้ทั้งสองออกหมัดแลกกัน อย่างสนุกดุเดือด โดยเฉพาะในช่วงปลายยก ยกที่ห้าคาตาโยเดินเช่นเคย แต่ต้นยกชาโลสวนเข้าหน้าหงายไปเช่นกัน โดยนาทีสุดท้ายนั้นชาโลสวนซ้ายทำเอาคาตาโยเป๋ และโดนสวนไปชุดใหญ่ แต่ช่วงปลายยกคาตาโยมาสปีดหมัดเรียกคะแนนได้บ้าง ช่วงท้ายๆชาโลติดเชือกก่อนหมดยก ยกที่หกการชกเป็นไปในรูปแบบเดิม ชาโลถอยตั้งรับ คาตาโยเดินสาดหมัด ผัดกันโดนผัดกันรับ แต่ดูแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ดูเหลื่อมนิดๆ หมดยกที่หก ผู้บรรยายให้เสมอกัน ห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบเจ็ด ยกที่เจ็ด ยกนี้ชาโลถอย คาตาโยเดินเหมือนเดิม แต่ดูช้าลงแล้ว ทางชาโลต่อยได้น้ำในเนื้อกว่าในยกนี้ เข้ายกที่แปด คาตาโยเดินช้าและออกหมัดน้อยลง ชาโลมีเกาะเกี่ยวเหนียวตอด ทำแต้มได้ตลอด ดูเหมือนทางคาตาโยจะเริ่มหมดแรง ยกที่เก้า คาตาโยกดดันได้ไม่เยอะ ทางชาโลต่อยได้สบายๆขึ้น นักชกอาร์เจนตินาต่อยไม่ค่อยเข้าเป้า เดินเข้าไปก็โดน ยกที่สิบ เป็นยกอวสานของการชก เมื่อนักชกอาร์เจนตินาพยายามกัดฟัน เดินต่อยอีกครั้ง แล้วก็ทำได้ดีพอสมควร แต่พอจังหวะชุลมุนก็โดนซ้ายเข้าไป ถึงกับทรุดลง ถูกนับแปด แม้จะลุกขึ้นได้ก็โดนชาโลถลุงเข้าใส่ จนร่วงลงไปอีกหน กรรมการเข้านับครู่เดียวก็โบกมือ ยุติการชกทันที พอทางคาตาโยไม่มีสภาพแล้ว โดยที่ณเวลาที่ fight ถูกระงับนั้น ทางชาโลเป็นฝ่ายขึ้นนำแบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ แปดสิบเก้าต่อแปดสิบสอง แปดสิบแปดต่อแปดสิบสาม และ แปดสิบเจ็ดต่อแปดสิบสี่ โดยสรุปผลการแข่งขัน จาเมลชาโลชนะ tko ไบรอัน กัสตาโญไปได้ในยกที่ สิบ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี เอ Super World ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ และ The Ring เอาไว้ได้ พร้อมกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของ ดับเบิลยู บี โอ ได้สำเร็จนั่นเอง